เฮ้ยมีร่องรอยมีร่องรอยมีร่องรอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ข้างเตอร์ข้างเตอร์
เอาแล้ว เอาแล้วกูได้ยินแค่นั้นแหละกูได้ยินอ่ะกูได้ยินแล้วอ่ะมา อุ้ยอุ้ยยิงดาวกันเร็วยังวะ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยดูดิเสร็จละ จบละ
ตรงไหนบิว
ไม่รู้ว่ะ มันยิงกันเสร็จละ
อยู่กล้าเข้าไปว่ะ
กูกับโบก้าวะ ดูเซิงก่อนแล้วนึง
อยู่พี่อยู่พี่พี่
เฮ้ยนี่นี่
โอ
เฮ้ยสว้ย
สามพญาดิ
กูแกล้งระเบิดเข้าไปแล้วมันโดนระเบิดกูเต็มเต็ม อ้าวเชียร์ไม่โดนเหรอเพื่อน
บ่โดนวะ โอ้กูมาเอาตีน <laughs> เดี๋ยวบิวเตรียมถอยมึงอ่ะ
เฮีย สามตัวไอ้สัส คิดหน่อยมาเพื่อน
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ไหนซื้อ
เฮ้ย
เอาเอา คิมคิมเปลี่ยนก่อนคิมคิม
กำลังกำลัง เฮ้ย โอ้อย่างมันเลยเฮีย โหดเกินเพียงรอบหน้าขอแบบนี้นะ
จริง นะ
หมดแล้วไอ้เหี้ยหมดแล้วไอ้เหี้ย ความเก่ง
เอ้ยมันอยู่ใส่อ่ะเฮ้ย ไปเอามาเซอร์ไพรส์มาเตอร์ฟักเกอร์ตีหนึ่งให้กูให้เด้อ อาจจะเอ๋ตะเอง
ข้างบน
พูดไหนวะ
ไม่ถึงแบบไม่น่ามีอะแถวเนี้ย
กูรู้ละ มาไอ้สัตว์กูเอง
เฮ้ย
แถวนี้อะเปล่า
Hello, motherfucker.
โอ้ยเหี้ยพิวเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคิมไอ้เหี้ยสามตัวเลย
เฮ้ย โอ้
<laughs>
เกิดไอ้เหี้ยพิว
บวกอ่ะมันไม่บวกกับเราอ่ะไอ้เหี้ยมันสามตัวนะเว้ย <laughs>
เฮ้ยพิวไอ้เหี้ย
งง
โอ้ อะไรของมึงวะ
แล้วมันแอบกูด้วยนะมันแอบกูแบบเหมือนกลัวกูอ่ะอ้าวบักนี่เซ็ตกูไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ จบโง่เกิน เฮียเน้นบินหาเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ย เออ เชี่ยสามเหรอมันไม่กล้าสู้ไอ้สัตว์กูนึกว่าตัวเดียวไง